ปะเทงปะเทงปะเทง เอิงเอิงเออเออเอิงเอยปะ
ปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทง
ยกมือวันทากราบคารวะบูชาคุณพระรัตนตรัยไหวบิดามารดาครูอาจารย์เทวาสถานที่มาไกล
เอาเลยเลย
ปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทงไหวหูเป็นช่อยเราช่วยดีให้นำร้องได้ดีกว่าใครใครตั้งจิตอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านตั้งใจสืบสานให้คงไว้ สืบสานให้คงไว้ เอ้ยสืบสานให้คงไว้ปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทง
ยังร้องไม่เก่งแต่ว่าอยากอวด
อยากอวดอยากอวด
ไม่ได้มาประกวดประชันค่ะ
หากพลาดพลั้งผิดเกิดติดขัดหากพลาดพลั้งผิดเกิดติดขัดคณะฉ่อยอ่อนหักขออภัย เอชา เอชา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 น้อยแม่
ไม่ลอยให้พี่แจ๊ค เออ ปกติมันปกติมันมีไมค์ลอยอะ แต่เขาบอกว่าใช้ได้อันเดียว
การแสดงชุดที่หนึ่งนี้คือการไหว้ครูของคณะฉ่อยฝึกหัดครับ ตามธรรมเนียมไทยก่อนจะทำสิ่งใด ก็ต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ซึ่งในการร้องเพลงฉ่อยก็เช่นกันครับ
ปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทงเอิงเงยเออเอิงเงยปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทงสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่นี่ล้วนหน้าตาดีดูใช้ได้พวกเราเด็กโรงเรียนวัดกุมองพวกเราเด็กโรงเรียนวัดกุมองประชาสามัคคี
อ๋อ
รู้จักใช่ไหม
รู้จักใช่ไหม
เอ้ยรู้จักใช่ไหม ปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทง
วันนี้หนูมาความรู้ลองฟังกันดูเถิดท่านทั้งหลายจะพูดเรื่องคำสุภาพมีท่านใดทราบว่ามันคืออะไร อะไรอะไรเอ้ยอะไรอะไรปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทง
คำสุภาพคือคำที่ไม่หยาบเมื่อก่อนใช้กราบทูลกษัตริย์ไง กราบทูลกษัตริย์ไง เอ้ยกราบทูลกษัตริย์ไงปาเต้งปาเต้งปาเต้งเต้งปาเต้งปาเต้ง
เรามักใช้แทนคำสามัญเรามักใช้แทนคำสามัญมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวว่ากันต่อไป เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่
เอาไมค์ลอยให้พี่แจ๊ค
การแสดงชุดที่สองนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับคำสุภาพว่าคำสุภาพคือคำที่ไม่หยาบคาย เมื่อก่อนเราใช้คำสุภาพสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น แต่ปัจจุบันคำสุภาพยังใช้กับคำสุภาพชนได้อีกด้วยครับ
ปะเด้งปะเด้งปะเด้งเด้งปะเด้งปะเด้งปะเด้งเด้งเอิงเงยเอิงเงยปะเด้งปะเด้งปะเด้งเด้งปะเด้งปะเด้งปะเด้งเด้งหนูจะขอพูด เรื่องขนมขอเชิญมาชมร้านขนมไทยจะบอกชื่อขนมเป็นคำสุภาพ ถ้าท่านใดทราบยกมือตอบได้ ยกมือตอบได้ เอ้ยยกมือตอบได้ ปะเด้งปะ
ชื่อแรกนั่นคือขนมทราย ขอเชิญลองทายว่าคืออะไร
อะไรอะไรเอ้ยอะไรอะไร
ขนมทรายก็คือขนมขี้หนู
ขนมขี้หนูเอ้ยขนมขี้หนู
ถ้าชื่อนี้ไม่รู้ลองดูชื่อต่อไป
ปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทงขนมที่สองก็คือขนมทองฟูใครตอบได้ชูมือขึ้นไวๆชูมือขึ้นไวๆเอ้ยชูมือขึ้นไวๆปะเทงปะเทงปะเทงเทงปะเทงปะเทงปะเทงเทงขนมทองฟูก็คือขนมตาลขนมทองฟูก็คือขนมตาลทุกคนเคยทานแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ยใช่ไหม ใช่ไหม ปะเทงปะเทงปะเทงเทง
ปะเทงปะเทงปะเทงขนมต่อไปก็คือขนมบัวสาวได้ทานทุกคราวตอนตรุษจีนไงตอนตรุษจีนไง เอ้ยตอนตรุษจีนไง ขนมบัวสาวก็คือขนมเทียน ขนมบัวสาวก็คือขนมเทียน ได้ทานกันเทียนเลยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ยใช่ไหม ใช่ไหม
ขนมที่สี่คือขนมเส้นหลายๆคนเคยเห็นกินกับเขียวหวานไก่กินกับเขียวหวานไก่เอ้ยกินกับเขียวหวานไก่ถูกต้องเลยจ้ะขนมจีน ขนมจีน ขนมจีน เอ้ยขนมจีน ขนมจีนว่าแล้วอยากกินน้ำลายไหลปะเต้งปะเต้งปะเต้ง
ขนมสุดท้ายขนมใส่ไส้นะจ๊ะ รู้หรือยังล่ะว่าชื่ออะไร อะไร อะไร เอ้ย อะไร อะไร ขนมใส่ไส้ก็คือขนมใส่ไส้ขนมใส่ไส้คือขนมใส่ไส้ง่ายง่ายใช่ไหมคะหรือว่าขนมไก่ เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่
อ่ามาช่องกลางลูกส่งไมค์คืนแล้วมาช่องกลางเลย ปรบมือ
ปรบมือ
อ่า เก่งมาก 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 เก่งมาก
แล้วไปชั้นสูง
เดี๋ยวเราเธอไปนู่นเลย
ไอ้ต้นจะมีซ่านแล้วหนึ่ง
ต้น